ป๊าด มาครับผม มาครับ อุ้ย เห็ดปวกแดง เห็ดปวกไฟครับผม พุ้นนะครับ มาครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม ครับ มาสวัสดีอยู่ป่าเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ด ป๊าด หนุ่มน้อยเข้ามากับหมานล่ะครับผม พุ้น ย่างมาพ้อเห็ดปวกไฟนะครับผม เห็ดปวกแดงครับ อุ้ย กำลังขึ้นงามๆ เลยครับผม มันหมานครับพุ้นนะ มาครับผม มาเบิ่งมาเก็บนำกันครับ เป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยนะครับผม เก็บเห็ดปวกไฟ เห็ดปวกแดงนำกันครับผม ครับ หนุ่มน้อยเพิ่งย่างเข้ามานะครับ เพิ่งได้เห็ดไข่ใส่กะต่าสองดอกพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ย่างมาอีก ป๊าด มาพ้อเห็ดปวกแดงพี่น้อง หมานเลยครับผม อยู่ฮิมทางอีกพี่น้อง ลุ้นซะยิ่งกว่าลุ้นว่าสิมีคนมาพ้อบ่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เบิ่ง พุ้น พุ้นนะครับ พุ้นนะ อุ้ย พุ้น พุ้น พุ้นครับ ไปฮอดพุ้นเลยครับผม ป๊าด งัดครับ งัด หมานแล้วครับ หมานแล้ว มารอบบ่ายๆ นะครับ พุ้นนะครับผม อุ้ย เก็บเลยครับ หนุ่มน้อยก็บ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ดมาหลายมื้อแล้วครับ สองสามมื้อแล้วครับ ป๊าด มามื้อนี้หมานแล้วครับ มามื้อนี้ก็หมานแล้ว พุ้นนะ โอ้ย โชคหมานแล้วครับผม เก็บเลยครับ เก็บเลย พุ้น ดอกใหญ่ๆ ครับผม งัดครับ งัด โอ้ย พุ้นนะครับ กำลังขึ้นครับผม หมานๆ เด้อครับผม โชคหมานแล้วครับ พุ้นนะ มาจุ่มนี้ครับผม อุ้ย นะครับ ครับผม นี่แหละครับ ผลงานการเก็บเห็ดของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับผม หมานอยู่ครับผม ได้เห็ดปลวกแดงมีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับผม ครับ หนุ่มน้อยขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ